สวัสดีค่ะ มาพบกับ Minddy Chanel มาพบเข้าสู่ช่วง Mind Lab นั่นเอง วันนี้นะคะ Mind ก็จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรก เกี่ยวกับน้ำมันเรามาดูวัตถุดิบ อันแรกเลยแก้วเป๊กนะคะทุกคน 2 หลอดแก้วที่เราสามารถดูดสิ่งของขึ้นมาได้ดูดน้ำสีผสมอาหารสีชมพู นี่วันนี้มาธีมสีชมพู และก็น้ำมันพืช แล้วก็น้ำเปล่านั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยว มายและอีกอย่างหนึ่งทีเด็ดเลย เดี๋ยวมายจะบอกนะคะทุกคน เดี๋ยวมาไมายเดี๋ยวมาไมายมาแป๊บเดียวนะคะทุกคน แล้วก็อีกสองอย่างที่มายจะขาดไม่ได้เลย ขอนั่งดีๆก่อน นั่นคือเหรียญ เราจะใช้เหรียญอะไรก็ได้นะคะ แต่ห้ามใช้เหรียญของเล่น เราต้องใช้เหรียญที่เป็นเหรียญจริงๆ แล้วก็มายจะใช้เป็นเหรียญ50 สตางค์ แล้วก็ช้อนเพื่อเอาไว้คน ไปเริ่มกันเลย จึ๊บ เริ่มแรกเราก็จะเปิดอันนี้ออกมานะ นี่แล้วมันก็จะเป็นหลอดแก้วแบบนี้ ให้เราจุ่มลงไป อันนี้ไม้ตัดไปแล้วนะ นี่เราก็จะได้สีผสมอาหาร แล้วเราก็คน ถ้าทุกคนอยากได้เข้มทุกคนก็สามารถใส่เยอะได้ อันนี้ไมค์ลองดูก่อนเนาะว่ามันจะเข้มหรือเปล่า อันนี้ก็เริ่มเป็นสีสีหนึ่งแล้ว ไมค์จะตัดสินใจใส่อีกรอบ นี่เอาเยอะเลย ไมค์ชอบสีชมพู แล้วตอนนี้มันจะกลายเป็นสีแดงแล้วสิทุกคน นี่มันก็ยังใสอยู่อ่ะทุกคน ถ้ามองแบบนี้มันดูแบบสีชมพูทับทิมนะคะ โอเค ไปอันที่สองกันเลย จึ๊บ แก้ว เราจะเตรียมแก้วเป๊กนะคะทุกคน โต๊ะอาจจะเลอะนิดนึงนะ เราก็จะมาทำการเทน้ำมันลงไปค่ะ เทลงไปประมาณที่ตัวเองอยากจะทดลองได้เลยนะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะอยู่เกาะแก้วเหมือนเดิม พอเราใส่น้ำไป มันจะมีปฏิกิริยาอย่างไรไปดูค่ะ เราจะสังเกตได้ เดี๋ยวเราจะต้องคนด้วยนะคะ ทุกคนดูสิคะ ความเป็นน้ำมันจะแยกชั้นกันนะคะทุกคน เราจะทำการหยดสีผสมอาหารลงไป ตึ๊บ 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 หยดได้เรื่อยๆนะคะทุกคน หยดตามที่ตัวเองอยากหยดนะคะ นี่นะคะ ตัวน้ำมันจะอุ้มไว้ อุ้มสีผสมอาหาร โอ้ ตอนนี้หยดลงไปแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็จะมาทำการคนกันนะทุกคน คนอีกรอบ สังเกตได้ว่าน้ำมันจะเป็นสีเดิม แต่น้ำเปล่าข้างล่างก็จะกลายเป็นสีชมพูไปแล้วนะคะ ต่อมาที่มาเห็นเขาจะหยดเหรียญลงไป และดูปฏิกิริยาว่าเหรียญนี้มันจะทำให้น้ำทั้งสองอย่างรวมกัน เริ่มค่ะทุกคน แล้วเราก็คน มายจะลองหลายๆเหรียญนะทุกคน มายจะลองหลายๆเหรียญ ถ้ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเหรียญ50 สตางค์มันจะไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ แต่เราก็จะไปลองเหรียญบาทกัน เหรียญ1 บาทกันนะคะ โอ้โห มันหนึบมากเลยค่ะทุกคน มายจะลองคนก่อนนะ ทุกคนเห็นมายปะ กล้องอาจจะแบบ ประมาณนี้แหละ สังเกตได้ว่าน้ำข้างล่างก็จะเป็นสีเดิม แต่ตอนน้ำมันเริ่มเป็นฟองนะคะ เราก็จะพักแบบนี้ไว้ก่อน 20 นาที เจอกัน 20 นาทีผ่านไปแล้วนะทุกคน เราก็จะมาดูนี่ มายไปเอาเหรียญบาทมานะคะ เราจะมาดูกันว่าพอใส่เหรียญบาทไปแล้ว น้ำมันกิริยามันจะเป็นยังไง จึ๊บ คน คนไปเรื่อยๆ จนกว่า มายจะคนประมาณหลายๆรอบ สังเกตได้ว่าสีมันเริ่มแบบ มูสกันแต่ว่าความเป็นจริงแล้ว เหมือนเดิม แล้วที่มายดูมาคืออะไร มายก็จะทำการใส่สีผสมอาหารอีก มายคิดว่ามันน่าจะใส่สีผสมอาหารน้อยเกินไป นี่ หรือว่าตัวสีมันกัดกดอะไรหรือเปล่า อันนี้มายก็ไม่รู้นะ สรุปการทดลองนี้ไม่ได้ผล สวัสดีค่ะ <laughs>